น่ากินไหม
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่องหำแหล่อินดี้ครับพามากินข้าวเมนูง่ายๆครับผมวันนี้ เมนูง่ายๆแต่อร่อยครับแต่แซ่บคือเก่าเป็นข้าวไข่เจียวครับข้าวไข่เจียวเด้อครับวันนี้ เว้าหลายครับผมหิวข้าวครับบ่เว้าหลายครับมาเลยครับหิวหิวมื้อนี้ มาครับมาเริ่มเด้อครับเด้อหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ สามสิบบาทนี่ครับข้าวไข่เจียวครับพี่น้อง เต็มจานเลยครับผม นี่ครับสามสิบบาทบ่ สามสิบหรือสี่สิบบาท
นี่
ครับ
นี่ก็น่ากินนั่นเนี่ย
นี่ครับมา อะไรนะเนี่ย
บะหมี่แห้ง
นี่ครับครับอีกอันนึงครับ โอ้บะหมี่แห้งครับผม
แซ่บหลายเด้อ
โอ้บะหมี่แห้งเดี๋ยวมื้อหน้าสั่งครับผมมีแต่แซ่บแต่แซ่บครับ เบิ่งสีสันครับผม
อืมสีสันน่ากินขนาด
โอ
น่ากินขนาดเด้อ้พี่น้อง
สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับน้ำซุปก็มีให้เด้อ
น้ำซุปก็มีให้เด้อพี่น้อง
อ่า
กินนำกันเด้อ
นำกันครับอืม
อืม
โอ้แต่แซ่บคักครับ
อร่อย
เนาะน้ำพริก อืมมาครับหอมกันผมไข่เจียว ผมสิราดน้ำพริกผมมีน้ำพริกอยู่น้ำพริกผมเนี่ย ผมสิราดเส้นน่ะไข่เจียวเลย เบิ่ง ราดทั้งเทิงเลย ตักราดเลยครับพี่น้อง อื้อหือ แซ่บ ทุกคนว่า แบบ มันแซ่บอีหลีแบบว่าคนมัน แบบว่าคนคนเรามันหิวข้าวแบบกินหยังมันก็ซดเข้าไปมันแซ่บเลยครับ แบบ อื้อหือเนี่ยครับ ไผบ่หิวข้าวบ่รู้หรอกว่าความอร่อยมันเป็นจั่งใดครับ ผมหิวข้าวนะ กินหยังก็แซ่บนะ อื้อหือ อืม แซ่บแซ่บ <coughs> อืม อื้อหือ อืม สำหรับคลิปนี้ครับ ซ้ำนี้ได้อพี่น้องแล้ว มากินข้าวนำกัน คลิปหน้าผมจะพาไปเมนูแปลกๆครับเมนูแซ่บๆเด้อครับคลิปนี้มุ้ยยังไรครับผม พาไปกินข้าวแล้วครับข้าว ไข่เจียวง่ายๆครับเมนูง่ายๆเมนูนี่แต่ว่าแซ่บครับ โอเคครับขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องหำแหล่อินดี้ครับ เจอกันคลิปหน้าเลยครับก็ขอบคุณที่มารับชมครับ
อืม
บายครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วครับ